สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune พยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในเดือนกรกฎาคมต้นเดือนนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบกรกฎาคม วันที่สิบกรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีหกดวง เอ่อ ห้าดวง แต่ว่ามีการ move เนี่ยหกครั้งนะครับ เยอะเกินไปก็เลยขอแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วครับ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกย้อนกลับไป ขอโทษครับ ย้อนกลับไปฟัง อี พี แรกได้นะครับ มันมีดาวสามดวงย้ายไปแล้ว ส่วน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ก็คือดาวเกต ดาวอังคาร และดาวศุกร์เรียงตามลำดับครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาตุลทางทิศใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช่จุดเดียวกันครับ ตนุราศีตุลตรงนี้ และมาเริ่มต้นกันที่ ดาวเกตดวงแรกนะครับ เดี๋ยวเรียงตามลำดับเนาะ เพราะว่าถ้าเผื่อผมกระโดดไปกระโดดมาผมจะลืมนะ เพราะว่าผมขี้ลืมเนาะ ก็เอาเป็นว่าเรียงตามลำดับแล้วกันนะครับ ดาวดวงแรกที่ย้ายในคลิปนี้นะครับ ก็คือดาวเกต โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเกตออกจากตำแหน่ง กรกฎนะครับ ก็คือกัมมะนั่นเอง โคจรเข้าสู่ราศีมิถุนภพเรือนสุภะ อย่าลืมว่าดาวเกตเนี่ยย้อนจักรนะครับ มิถุนาแล้วกรกฎาใช่ไหม แต่ย้อนจักรก็คือกรกฎาแล้วไปมิถุนาครับ ก็เอาเป็นว่าดาวเกตอยู่ในราศีมิถุนภพเรือนสุภะก็จะเป็นด้านดี และก็มีข้อติงอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าดาวราหูกับดาวเกตเป็นดาวสองดวงที่โคจรย้อนจักรนะครับ ทีนี้ดาวเกตอยู่ในราศี มิถุนภพเรือนสุภะเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรบ้าง ดาวเกตเอ่อขอโทษครับดาวเกตดาวเกตนะครับ เป็นดาวที่ ที่ไม่มีเจ้าเรือนเนาะไม่มีเจ้าเรือน มีดาวสองดวงที่ไม่มีเจ้าเรือนคือดาวเกตกับดาวมฤตยูนะครับ ดาวสองดวงนี้เป็นดาวแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะครับ คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะ ดาวเกตเนี่ยไม่ใช่เกตสากลนะ เกตสากลจะอยู่ในราศีสิงห์คือเรียกว่าเล็งกับดาวราหูหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตลอดเวลานะครับ ดาวราหูไปไหนดาวเกตก็อยู่ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบ นับไปหนึ่งร้อยแปดสิบเป๊ะๆเลยนะครับ ตลอดเวลากับดาวราหูนะครับ ทีนี้ ดาวเกตตรงนี้เขาเรียกว่าเกตสุริยาตนะครับ เกตสุริยาตหมายถึงเกตประเทศไทยนี่แหละเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับ เป็นคนคิดค้นดาวเกตดวงนี้ขึ้นมา ดาวเกตดวงนี้มีความหมายของคำว่าการเปลี่ยนแปลงโดย ปรากฏการณ์ที่อ่ะมันเป็นมันเป็นเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเนี่ยประกอบกับความ พยากรณ์นะครับ แล้วก็ความเป็นจริงด้วย หมายถึงว่าความจริงบนท้องฟ้าเนี่ยมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใน จักรวาลเช่นอาจจะเกิดพายุสุริยะอาจจะหมายถึงเกิดฝนดาวตกอาจจะเกิดอุกกาบาตวิ่งเข้ามาในระบบสุริยะจักรวาลอะไรประมาณนี้ของเรานะครับมันก็เลยทำให้เกิด ดาวเกตขึ้นมาดาวเกตตรงนี้คือการ แบบไม่คาดคิดเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดมันมันโผล่มาน่ะเออนั่นแหละถ้ามันแปลในในคนเราเนี่ยมันจะหมายถึง ในสิ่งที่เรากำลังดำเนิน เขาเรียกว่ากิจกรรมทุกอย่างในชีวิตปกตินี่แหละครับแต่อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปโดยฉับพลัน เช่น วันนี้ฉันจะจัดอีเวนต์ทำอ่าเปิดบูธขายของอย่างเงี้ยตามห้างแต่มันอยู่ outdoor ไม่ใช่ indoor นะครับอยู่ตาม outdoor ต่างๆเนี่ยทีนี้อยู่ดี ฝนก็ตั้งเขามาแล้วอยู่ดีก็ฝนตกลงมากลางคันทำให้ทุกอย่างเปียกหมดเลยคนก็วิ่งหลบวิ่งหนีหลบฝนกันให้เจ้าละวัน บูธเราก็แย่ขายไม่ออกเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของปรากฏการณ์เกิดขึ้นโดยฉับพลันโดยที่เราคาดการอะไรไม่ได้แล้วก็จะต้องเกิดขึ้นตามนั้นและจะต้องมีปัญหาตรงนั้นด้วยเรียกว่าความวุ่นวายดาวเกตคือความวุ่นวายเมื่ออยู่ในสุภะก็มีด้านดีแต่ก็วุ่นวายด้วยในตัวเข้าใจหรือยังเนี่ยคือความปรากฏการณ์ของดาวเกตเป็นแบบนี้นี่คือดาวเกตสุริยะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นเกตสากลนะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันคือปาฏิหาริย์มันคือสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตได้เหมือนกับคล้ายราหูนี่แหละที่พลิกผันชีวิตไปด้านด้านเสียนะครับแต่ว่าถามว่าด้านดีมีไหมราหูมีแต่หมายความว่า ราหูจะเป็นตัวแทนของอ่าความคือถ้าเป็นทางอินเดียนะครับที่เขาใช้ของเกตสากลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเอ่อเขาเรียกว่าความลุ่มหลงความ สุดโต่งความผิดทางนะครับราหูมีความหมายของเขาว่าผิดทางส่วนดาวเกตจะเป็นตัวที่กลับทุกอย่างกลับคืนมาก็เหมือนกับว่า เหมือนกับ ชื่อเสียงมันเสียไปแล้วกอบกู้กลับคืนมาอะไรทำนองนั้นครับดาวเกตจะเป็นตัว สะสางชำระแล้วก็ชำระล้างอ่ะแล้วก็ กอบกู้นะครับดาวเกตจะเป็นตัวตรงกันข้ามกับดาวราหูเนาะมันมีนิทานชาติเวรอยู่แต่ขอไม่พูดถึงเพราะว่ามันเสียเวลานะครับอธิบายแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะว่าดาวเกตสุริยะเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับไม่มีใครอธิบายแบบนี้นะครับแล้วแถมบางคนอาจจะไม่เข้าใจแบบนี้ได้ด้วยนะอันเนี้ยอยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่เราเลือกนะครับว่าเราเลือกใครมาอาจารย์คนไหนเป็นเป็นอาจารย์ของเรานะครับก็เราก็เลือกคนที่คิดว่า เลิศสุดนะครับอืมประมาณนั้น ก็ให้คำอธิบายได้ดีมากนะครับแต่ผมก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วยนะไม่ใช่อาจารย์เล่าทั้งหมดนะครับอาจารย์แค่บอกแนะมาผมก็ต่อยอดเองของผมนะเพราะว่าผมมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเกตนี่แหละคือดาวแห่งการต่อยอดงอกเงยของการเรียนรู้การศึกษานะครับผมมักจะชอบเรียนต่อยอดไม่ชอบเรียนตามหนังสือหนังสือมีแค่ไหนผมต้องต่อยอดมากกว่าหนังสือนะครับเพราะว่าคือแต่ไม่ชอบอ่านหนังสือเป็นคนที่ชอบฟังมากกว่านะครับ คือตั้งใจเรียนในห้องแต่ไม่ชอบอ่านหนังสือแทบจะไม่อ่านหนังสือเลยคือเวลาสอบก็จะ ผ่านๆหน่อย เก็บประสบเก็บแบบเล็กๆน้อยๆให้มันผ่านตาไปหน่อยมันจะได้เผื่อเราจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างที่ไปสอบนะครับแต่ผมไม่ไม่ค่อยอ่านหนังสือบางคนอ่านเนี่ยโอ้โหเอาเป็นเอาตายนอนตีสามตีสี่เนี่ยผมไม่อะครับก็คือแต่แต่โชคดีที่ผมแค่เอาพอผ่านไม่ไม่ได้ต้องการเกรดสวยนะครับเพราะว่าเรามีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วที่หมายถึงว่ามีกงสีรองรับที่เราจะทำงานอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเกรดเท่าไหร่นะครับเอาจบแค่ว่าตามวุฒิของทาง เขาเรียกว่าอะไรประเทศไทยเราตั้งไว้ก็คือมหาลัยเนาะก็คือจบมหาลัยแบบเออสามารถมีงานทำรองรับในหลังจากนั้นได้อะไรแบบเนี้ยก็แค่นั้นก็พอไม่ได้อะไรคิดอะไรมากนะครับทีนี้ดาวเกตเนี่ยไปเจอกับดาวพฤหัสบดีเมื่อกี้บอกแล้วก็หมายถึงว่าจะเกิดความคิดต่อยอดงอกเงยมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สนับสนุนสุภาคือผู้ใหญ่เนาะดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นธรรมเกณฑ์แปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนแต่ต้องอยู่ในธรรมนะครับทุกอย่างต้องอยู่ในธรรมเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือ กฎระเบียบนะครับและมีฤกษ์อรธาเทวีฤกษ์อยู่ในราศีมิถุนด้วยซึ่งหมายถึงการที่จะต้องทำอะไรตามกฎตามระเบียบนอกกฎนอกเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ทีนี้ ต่อยอดงอกเงยการเรียนรู้การศึกษาคือคนตุลจะได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับในปีนี้ หมายถึงการศึกษาสูงขึ้นปริญญาโทปริญญาเอกก็ว่าไปนะครับใครที่มีดาวพฤหัสบดีในเรือนสุภะเนี่ยจะเป็นคนที่มักจะได้เรียนสูงนะครับแล้วมักจะได้ไปต่างประเทศต่างถิ่นด้วยที่ไม่ได้เรียนอยู่ในถิ่นเกิดนะครับเพราะว่าเป็นประด้วยพระหัสบดีเป็นประแปลว่าต้องออกไปถิ่นอื่นยิ่งอยู่โดยสภาแปลว่าต่างประเทศต่างถิ่นด้วยก็เลยต้องไปเรียนต่างถิ่นนะครับทีนี้ดาวเกตเจอกับดาวพุธคือการพูดการสื่อสารดาวถอยดาวพุธถอยหลังเนี่ยหมายความว่าแต่เป็นเกษตรก็คือความมั่นคงเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนคือคำพูดของเราอะเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธพูดให้ดีพูดให้เพราะแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเมตตานะครับเจอกับดาวเกตอธิบายหน่อยแต่อย่ากลายเป็นพูดมากแทนล่ะนะครับพูดอธิบายให้เข้าใจเหมือนผมเนี่ยพูดอธิบายให้เข้าใจแต่ไม่ได้เป็นการพูดแบบเลื่อยเจื้อยน้ำท่วมทุ่งหลายคนชอบด่าผมว่าน้ำท่วมทุ่งพูดจาเยอะแยะแต่ผมขอโทษเถอะ คือคนคนนั้นอาจจะแยกแยะไม่ออกสมองมีปัญหานะครับผมไม่ได้พูดเยอะคำว่าพูดเยอะหมายถึงโอเค อาจจะเข้าใจได้ว่าหมายถึงพูด พูดยาวอ่ะเออพูดยาวอ่ะนั่นแหละก็เรียกว่าพูดเยอะนั่นแหละก็เข้าใจแต่ผมไม่ได้พูดแบบไม่มีสาระอะไรแต่ผมพูดมีสาระทั้งนั้นแต่คุณหรือเขาคนนั้นรับไม่ได้ก็แค่นั้นเองแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกครับก็ปล่อยปล่อยผีไปนะครับใครอยากคิดอะไรก็คิดไปผมก็ไม่ได้สนใจผมก็มีแนวทางของคนแบบนี้ผมเกิดมาเป็น แค่ได้ว่าเหมือนกับความเป็นครูในตัวสูงมากผมไปดูดวงหลายดวงหลายศาสตร์มากๆแทบจะสิบศาสตร์แล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันตกของตำแหน่งของการแนะนำการปรึกษาและก็ครูบาอาจารย์นะครับดังนั้นผมก็มีเลยมีนิสัยเป็นลักษณะนี้ ใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณผมไม่สนใจมีคนรักไม่ได้มีแต่คุณคนเดียวที่รักผมได้คนอื่นก็รักผมได้เหมือนกันผมก็ไม่สนใจคนที่ไม่สนใจผมผมสนใจคนที่สนใจผมเท่านั้นดังนั้นเนี่ยผมก็งอนะคนที่สนใจแต่คนที่ไม่งอก็ไม่สนใจเพราะว่างอให้เสียเวลาทำไมในเมื่อต่างคนต่างวาระกรรมก็ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันนะครับก็ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ชอบก็ปิดไปเลยนะแต่ถ้าชอบก็ดูกันมากๆก็ขอบคุณครับโอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวอังคารดวงที่สองนะครับเข้าสู่ราศีกันยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดดาวอังคารโคจรจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศในเรือนในราศีกันเนาะ ต้องระมัดระวังให้มากเพราะดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนปัตตนินะครับแล้วก็มาจากเรือนการเงินด้วยก็คือพบเรือนที่ดีไปตกเรือนเสียก็จะเดือนครึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ปัตตนิวินาศเนี่ยมันจะหมายถึง คู่ครอง มีความลับนะครับความลับในที่นี้คืออะไรไม่ทราบนะครับรู้แต่ว่าอาเลงเสาเสามาจากเรือนพันธุมาจากเรือนอริและมาระวังเรื่องของ หนี้สินนะครับอืมเพราะว่ากระดุมพระมาด้วยกระดุมพระวินาศมีเรื่องจ่ายมีเรื่องที่ต้องเสียเงินแล้วเล็งไปที่อริคือหนี้สินนะครับพันธุคือเรื่องบ้านเรื่องอสังหาก็มีเกณฑ์ของคำว่า ของการที่ลักษณะของการที่ คู่อาจจะมีการปิดบังเรื่องของการแบบ อ่ะบางบางคนนะมีมีแฟนอาจจะไปเล่นพนันบอลไปเล่นอะไรบางบางอย่างนะครับแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็เลยต้องมีหนี้มีสินหรือไปลงทุนก็ได้ลงทุนแบบอย่างเช่นเล่นคริปโตอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียมาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับก็มีเสียมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่เลยครับตกวินาศเนาะเสียเงินก้อนใหญ่เลยแล้วก็ปัตตนิวินาศก็คือ คู่ครองเนี่ยนำความเสื่อมมาสู่ตนนะครับและอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับคู่ด้วยด้วยนะครับมันเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องคู่กับเรื่องเงินเนี่ยดังนั้นคนตุลต้องระมัดระวังของการที่ เตือนเตือนเขาบ้างนะครับเตือนเตือนเขาบ้างว่าใครที่เป็นประเภทที่แบบชอบเล่นชอบเสี่ยงเนี่ยเตือนเขาบ้างเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่ ไม่ใช่แค่เขานะมันจะลามมาถึงตัวเราด้วยนะครับถ้าไม่ใช่สามีภรรยาก็ก็ต้องระวังเป็นแค่แฟนกันนะเพราะว่ามันยังไม่มีการจดทะเบียนร่วมกันถูกไหมครับก็อาจจะ เงินเราอาจจะ ไปลงผิดที่ผิดทางนะครับแต่เข้าใจอยู่ว่ารักรักบางทีเราอาจจะให้ไปแต่มันหลายครั้งก็ไม่ไหวนะครับอืมอันนี้อันนี้ก็ไปคิดกันเองนะครับเอาเป็นว่าใหญ่ๆกันโตๆกันแล้วนะครับก็ เอ่อคิดให้ดีให้คิดให้รอบคอบแล้วกันเวลาจะเลือกใครจะรักใครก็ต้องเหมาะเขาเรียกว่า เอ่อ ศีลเสมอกันนะครับดูความศีลเสมอกันให้ดีเพราะการศีลไม่เสมอกันอยู่ไปก็เหนื่อยเปล่า อยู่ไปก็มีแต่ความทุกข์ทุกกายทุกใจอย่าว่าเรารักเขาเราสามารถรักคนมากกว่าหนึ่งคนได้ มีใครเข้ามาก็ก็รักได้หมดนั่นแหละนะครับแต่มันแค่รักมากหรือรักน้อยกว่ากันก็แค่นั้นเองแต่คนเราอ่ะมันไม่ได้แค่รักได้คนเดียวหรอกครับใครทำดีกับเราเราก็รักได้ได้ทั้งนั้นนะครับแต่เข้าใจอยู่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนไม่คนไม่ที่ที่เราไม่ชอบไม่ใช่สเปคแต่ว่า เขาทำดีกับเราบางทีเราก็ไม่ชอบก็มีนะอันนี้เข้าใจแต่หมายความว่าเรารักคนอื่นได้มากกว่าหนึ่งคนเพราะบางคนมีแฟนหลายคนก็รักทุกคนไงถูกปะเออแต่ว่ารักใครมากกว่ากันอันนั้นอีกเรื่องนะครับแต่ก็รักกันได้ทุกคนหมายถึงส่วนว่าชีวิตเนี้ยฉันเคยมีแฟนห้าคน เคยคบกันมาห้าคนเลิกลากันไปแล้วเหลือคนสุดท้ายเนี่ยที่คบกันอยู่ สี่คนเลิกไปแล้วแต่อาจจะก็รักทุกคนไงก็ห้าคนเนี้ยก็รักทุกคนเออแต่ว่ารักไม่เท่ากันก็แค่นั้นเองเห็นไหมครับดังนั้นเมื่อคนที่ห้าไปก็อาจจะมีคนที่หกก็อาจจะรักได้เหมือนกันเห็นไหมมันก็ได้เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปอะไรมากมายนะครับเอาเลือกที่ถูกต้องอย่าเลือกที่ถูกใจจนเกินไปเพราะว่าคือต้อง balance นะครับถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ดีมันก็ต้องให้มันผสมผสมกันเพราะถ้าเผื่อเลือกถูกต้องแต่ไม่เลือกถูกใจเนี่ยจะไม่มีความสุขครับแต่ถ้าเลือกถูกใจแต่ไม่เลือกถูกต้องก็จะเดือดร้อนมีปัญหาดังนั้นเนี่ยกรุณา blend มันเข้ากันให้ให้ผสมกลมกลืนให้เกิดการสมดุลหรือเรียกว่า balance นั่นแหละครับ balance มันให้ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแล้วมันจะทำให้เราอ่ะมีความสุขตลอดไปกับคือครองคู่กับคนคนนี้แล้วมีความสุขตลอดไปอ่ะก็ยินดีด้วยกับสำหรับคนที่เลือกมาดีแล้วนะครับคนที่ตัดสินใจด่วนได้เกินไปอย่ารีบเกินไปครับของดีมันต้องมีคุณค่าเราอยากได้คุณค่าจากเขาก็ต้องเห็นคุณค่าเขาก่อนไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นคุณค่าอะไรเขาเลยแต่ว่าเราก็คว้าเข้ามาละมันก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาภายหลังมันไม่มีความสุขหรอกมันอาจจะมีความสุขระยะแรกที่มีโปรโมชั่นเรียกว่ารักโปรโมชั่นนั่นแหละแต่พอหมดโปรโมชั่นสุดท้ายมันก็จบอะครับ แล้วก็ไปอ่ะมันก็จากกันดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทนไม่นานได้ก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองที่สุดแล้วเราก็จะได้คุณค่าจากสิ่งที่เราเลือกเราต้องมองหาคุณค่าในตัวคนครับอืมอย่าใช้สมองกับใช้ใจมากเกินไปให้ใช้ blend กันเท่าเหมือนกัน balance มันให้ถูกนะครับ ไม่ใช้สมองเลยก็โดนหลอกนะคนสมัยนี้บอกไว้ก่อน จะบอกว่าใช้แต่ใจไม่ได้แต่ถ้าใช้ใจมากเกินไปไม่ใช้สมองใจก็จะถูกหลอกการใช้สมองมากเกินไปไม่ใช้ใจก็จะไม่มีความสุขเพราะได้คนที่ ที่อาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจเนาะก็อาจจะไม่มีความสุขได้เหมือนกันอันเนี้ยก็ พยายาม blend เข้ากันให้มันเกิดความกลมกล่อมกลมกลืนนะครับให้มันสมดุลแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปดาวศุกร์ดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นดาวประจำตัว วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดออกจากราศี พฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนเนาะ ศุกร์เจอกับดาวเกตก็จะวาวุ่นนิดนึงนะแต่ก็มีความสุขดีนะครับแต่ก็ความสุขแบบ เดินทางอ่ะจะดีกว่าง่ายกว่าเพราะว่าศุกร์เจอกับดาวเกตจะมีความวุ่นวายสุภาคือต่างถิ่นไปไปศึกษาต่างถิ่นไป ท่องเที่ยวต่างถิ่นไปเดิน อะไรได้หมดไปหมดเลยได้หมดเลยนะครับสาชาก็มีการเดินทางมีการอาริไปก็ความยุ่งยากก็จะแก้ถ้าเดินทางนะครับมรณะก็สุภะก็เดินทางไกลต่างถิ่นเอ่อตนุก็ไปต่างถิ่นชั้นตัวฉันเนี่ยก็ไปอยู่ต่างถิ่น เอ่อ วินาศก็ไปอยู่ในเรือนสุภะก็ต่างถิ่นอีกเห็นมันรวมคำว่าต่างถิ่นหมดเลยนะครับ ก็ไปเถอะก็ทำให้แก้ดวงแก้ อะไรหลายๆออกไปแล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น เห็นดาวเสาร์อริไหมครับเล็งกับภพวินาศเนี่ยก็หมายถึงว่าแต่การเดินทางไกลอาจจะต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือ คือวางแผนดีๆและอย่าไปในที่ที่มันอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับอย่าไปคือประเทศที่เป็นแบบภูเขาไฟสึนามิหรืออะไรแบบพวก เอ่อ เขาเรียกว่าธรรมชาติโหดอ่ะอย่าไปเพราะว่าอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นได้นะครับเกิดโกลาหลวุ่นวาย มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่มันจะต้องอพยพหนีกันวุ่นวายเข้าใจป่ะครับเออก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้เหมือนกันก็ ระมัดระวังนะครับอย่าลืมนะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับแล้วทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคนั่นเองนะครับนั่นก็หลีกเลี่ยงประเทศที่มันเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ